สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูจริยาอีกแล้วนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่แปดค่ะ เรื่องปรากฏการณ์ของโลกและดวงอาทิตย์นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ การหมุนรอบตัวเองของโลก ทำให้เกิดกลางวันกลางคืน และการกำเนิดทิศ นะคะนอกจากนั้นแล้วจะทำให้เกิดฤดูกาลวันนี้คุณครูจะมาแยก การหมุนรอบตัวเองออกเป็นข้อๆนะคะนะคะ จากครั้งที่แล้วคุณครูให้นักเรียนศึกษาแล้วว่าการเกิดกลางวันกลางคืนนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะและสิ่งที่ตามมาก็คือ การเกิดกลางวันกลางคืนนั้นจะเป็นการกำหนดทิศด้วยนะคะนักเรียน การโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์นะคะเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณครูก็ได้บอกนักเรียนแล้วว่าเกิดกลางวันกลางคืนใช่ไหมคะและที่สำคัญคือเมื่อเกิดกลางวันกลางคืนเราจะรู้ทิศใช่ไหมคะวันนี้คุณครูจะมาเจาะจงคำว่าทิศนะคะ เมื่อเรานะคะรู้นะคะในตอนกลางวันนั้นมีดวงอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมคะดวงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าทางทิศตะวันออกนะคะและนะคะตกทางทิศตะวันตกนะคะ เวลาที่นักเรียนนะคะจะดูว่า ทิศไหนเป็นทิศไหนนะคะนักเรียนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ เมื่อนักเรียนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้วทิศด้านหลังของนักเรียนก็จะเป็นทิศตะวัน ตกค่ะ นะคะและจำไว้ว่านะคะมือซ้ายของนักเรียนนั้นจะชี้ไปทางทิศเหนือเสมอ นะคะในขณะเดียวกันมือขวาของนักเรียนนั้นจะชี้ไปทางทิศใต้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเราไปดูกันเลยค่ะว่าคุณครูมี เกร็ดความรู้นะคะมาฝากนักเรียนนะคะ อย่างไรบ้างก็ไปติดตามชมในคลิปวิดีโอสื่อการสอนที่คุณครูนำมาเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูฟ้า Channel นะคะ วันนี้ครูฟ้าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องการบอกทิศแบบไทยๆกันค่ะ เมื่อเราหันหน้าไปทางทิศที่พระอาทิตย์ขึ้น นั่นก็คือทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ และเมื่อพระอาทิตย์ตกดินในตอนเย็น ทิศนั้นก็คือทิศตะวันตก ดังนั้นซ้ายมือของเราก็จะเป็นทิศเหนือ ขวามือจะเป็นทิศใต้ ต่อมาทิศที่อยู่ระหว่างทิศตะวันออกกับทิศเหนือ เราจะเรียกว่า ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศที่อยู่ระหว่างทิศตะวันออกกับทิศใต้ เราจะเรียกว่า ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศที่อยู่ระหว่างทิศตะวันตกกับทิศเหนือ เราจะเรียกว่า ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศตะวันตกกับทิศใต้ เราจะเรียกว่า ทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าแบบไทยเราจะเรียกทิศต่างๆว่าอะไร เริ่มต้นจากทิศเหนือ เรียกว่าอุดร ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อีสาน ทิศตะวันออก บูรพา ทิศตะวันออกเฉียงใต้ อาคเนย์ ทิศใต้ ทักษิณ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ หรดี ทิศตะวันตก ประจิม และทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พายัพ เทคนิคการจำ เราจะนำคำพยางค์แรกของแต่ละทิศมาจำกันนะคะ เช่น อุดร เราก็จำว่า อุ อีสาน เราก็จำว่า อี บูรพา เราก็จำว่า บู อาคเนย์ก็จำว่า อา ทักษิณก็จำว่า ทัก หรดี ก็จำว่า หอ ประจิม ก็จำว่า ประ พายัพ ก็จำว่า พา หลังจากที่เราย่อคำต่างๆ โดยใช้พยางค์หน้าแล้ว เราก็อ่านต่อกันเลยค่ะ อุ อี บู อา ทักหอประพา เท่านี้เราก็สามารถบอกทิศทั้งแปดได้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะแบบสากลหรือว่าแบบไทยค่ะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ อุ อี บู อา ทักหอประพา อุ อุดร ทิศเหนือ อี อีสาน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ บู บูรพา ทิศตะวันออก อา อาคเนย์ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทัก ทักษิณ ทิศใต้ หอ หรดี ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ประ ประจิม ทิศตะวันตก และพา พายัพ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ หวังว่านักเรียนและเด็กๆที่เข้ามาชมคลิปนี้จะได้ความรู้กันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ครูฟ้าลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
นะคะ หลังจากที่นักเรียนนะคะรู้จักทิศต่างๆแล้วนะคะเรามารู้ว่าทิศนั้นสามารถใช้ประโยชน์ ได้อย่างไรนะคะนักเรียนจำแผนผังที่คุณครูเคยสอนนักเรียนได้ไหมคะ ว่าการเขียนแผนผังนั้นเราจะต้องรู้จักทิศนะคะนะคะดังนั้นจะมีการระบุทิศนะคะตรงทิศนี้ตรงตรงที่คุณครู ชี้นี้นะคะก็คือทิศเหนือนะคะเอาไว้ในแผนผังตลอดนะคะ แผนผังทุกแผนผังจะต้องระบุทิศนะคะเพื่อที่จะเป็นตัวกำหนดนะคะว่า นักเรียนนะคะจะต้องเดินไปทางทิศไหนในแผนผังนั้นนะคะเพื่อจะให้ถึงปลายทางที่นักเรียนนั้น ตั้งไว้นะคะนะคะ ต่อไปค่ะการโคจรรอบดวงอาทิตย์นอกจากทำให้เกิดกลางวันกลางคืนการเกิดทิศแล้วยังสามารถทำให้เกิดคำว่า ฤดูกาลค่ะนักเรียนนะคะนะคะ ซึ่งคุณครูนะคะ มี ฤดูกาลนะคะ เปลี่ยนแปลงได้อย่างไรนะคะนักเรียนมาศึกษากันเลยนะคะ นะคะการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลนั้นเกิดจากที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์และที่สำคัญคือแกนโลกเอียงจึงทำให้ในแต่ละช่วงของปีโลกได้รับแสงแดดไม่เท่ากันก่อให้เกิดเป็นฤดูกาลต่างๆนั่นเองนะคะ นะคะ ต่อไปค่ะนะคะเริ่มต้นกันเลยนะคะในฤดูร้อนนะคะฤดูร้อนนะคะเกิดจากขั้วโลกเหนือหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ ซึ่งเราจะเห็นว่าดวงอาทิตย์นั้นขึ้นเร็วและตกช้าเป็นฤดูที่มีอากาศร้อนที่สุดของปีนะคะกลางวันจะนานกว่ากลางคืนนะคะหลังจากนั้นฤดูร้อนเสร็จเราก็จะย่างเข้าฤดูใบไม้ร่วง นะคะฤดูใบไม้ร่วงนะคะแกนโลกทำมุมฉากกับแสงอาทิตย์ทำให้อุณหภูมิหรือบริเวณขั้วโลกเหนือ นะคะมีอุณหภูมินั้นลดลงบรรดาพืชพันธุ์จะทิ้งใบนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะฤดูใบไม้ร่วงเสร็จแล้วก็จะเป็นฤดูหนาวนะคะเมื่อโลกโคจรต่อไปขั้วโลกเหนือจะเอียงออกจากดวงอาทิตย์มากยิ่งขึ้นจนรับแสงได้น้อยลงอุณหภูมิจึงลดต่ำลงทำให้เข้าสู่ฤดูหนาวกลางคืนนานกว่ากลางวัน นะคะหลังจากนั้นฤดูหนาวแล้วก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลิค่ะนักเรียนนะคะฤดูใบไม้ผลิต่อมาแกนโลกตั้งฉากกับแสงอาทิตย์ทำให้อากาศบริเวณขั้วโลกเหนือจะเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นพืชพันธุ์จึงเริ่มผลิใบเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะคะ และเพื่อที่นักเรียนนั้นนะคะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะคุณครูมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมเราไปดูกันเลยค่ะ
ออกเดินทางสู่โลกกว้างใหญ่ สนุกสุขแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและพอล่าจะพาไป
ตอนฝนตกแดดออก
อ้า
อะไรมาได้
เฮ้อเริ่มมีเมฆแล้วฝนจะตกหรือเปล่าวะลิปดา
เฮ้ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะแดดออกขนาดนี้ฝนไม่ตกหรอก
เอ้
เออ
ยไหนว่าฝนไม่ตกไงลิปดา
อย่าเพิ่งบ่นเลยนะรีบๆกลับบ้านก่อนเถอะ
เฮ้ยโถ่เอ้ยเปียกหมดเลยอ่ะ
ปี๊บปี๊บลิปดาโพล่าตัวเปียกกันเชียว เดี๋ยวฟีบัสจัดการให้นะครับปี๊บปี๊บ
ว้าวแห้งแล้ว
สมกับเป็นฟรีบัสจริงๆเลย
เรียบร้อยเลยนะครับฟีบัสจัดให้ปี๊บปี๊บ
อยู่ๆฝนมันก็ตกลงมาได้เนอะไอ้ไอ้ไอ้ อยู่ๆฝนก็ดันตกลงมาซะได้ สมเป็นเรานะเนี่ยที่รู้จักเตรียมพร้อมเสมอเลยมีร่มสุดและติดตัวมาไม่เปียกสักหยด พูดออกมาได้ก็ไดนี่พกร่มตลอดเวลาอยู่แล้วนี่นาจะฝนตกแดดออกก็ถือตลอดอ่ะว้ายอ้ายทำไมขึ้นเปียกแบบนี้ล่ะ อ๋อ เป็นเพราะพวกเธอไม่รู้จักเตรียมพร้อมก็เลยเปียกฝนใช่ไหมล่ะ ไดนี่รู้เหรอว่าตอนไหนหน้าฝนตอนไหนหน้าร้อนน่ะแหม ถึงไม่รู้ก็ไม่เปียกกันเลยกันอย่าเอ้ยพูดอวดอีกแล้วแล้วลิปดารู้หรือยังหรือจ๊ะ
เดี๋ยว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 มีบัสมาพอดีช่วยห้ามทั้งคู่กันหน่อยเร็ว
ปี๊บปี๊บเกิดอะไรขึ้นหรือครับปี๊บปี๊บ
ก็ลิปดากับไดนี่นะสิทะเลาะกันเรื่องตอนไหนฤดูร้อนตอนไหนฤดูฝนน่ะ
อ๋อแหละครับงั้นฟีบัสจะช่วยอธิบายให้ฟังนะครับจะได้ไม่ทะเลาะกันปี๊บปี๊บก่อนอื่นทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมถึงเกิดฤดูกาลที่เกิดฤดูกาลเป็นเพราะว่าโลกเราหมุนรอบตัวเองโดยมีแกนเอียงแบบนี้ครับถ้าหากโลกของเราหมุนรอบตัวเองตามแกนตรงๆจะทำให้ส่วนต่างๆของโลกได้รับแสงและความร้อนเเท่ากันตลอดทั้งปีจะทำให้ไม่เกิดฤดูกาลบริเวณไหนร้อนก็จะร้อนตลอดบริเวณไหนหนาวก็จะหนาวตลอดขอรับแต่แกนของโลกจะเอียงอยู่ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า องศาทำให้ผิวโลกแต่ละส่วนจะได้รับแสงและความร้อนในหนึ่งปีไม่เท่ากัน ขั้วโลกด้านที่หันเข้าหาพระอาทิตย์จะมีกลางวันนานกว่าและเป็นฤดูร้อนส่วนขั้วโลกอีกด้านที่หันออกจากพระอาทิตย์จะมีกลางคืนนานกว่าและเป็นฤดูหนาวครับ
แล้วฤดูในประเทศไทยมีกี่ฤดูล่ะพี่บัส
ถ้าโดยทั่วไปแล้วบนโลกจะแบ่งฤดูได้ถึงสี่ฤดูครับแต่เพราะประเทศไทยอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรทำให้มีความแตกต่างของอุณหภูมิน้อยกว่าบริเวณอื่นเลยมีสามฤดูครับคือฤดูร้อนในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนพฤษภาคม ฤดูฝน ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคมฤดูหนาวในช่วงกลางเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้นี่เองล่ะแหม ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยนะฉันยังไม่เคยเจออากาศหนาวเลยอ่ะเจอแต่ฝนร้อนแล้วก็ร้อนมาก อย่าว่าแต่ใดนี่เลยลิปดาเองก็เหมือนกันนั่นแหละ
มันเป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบเนอะบีบัส
ปี๊บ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 ปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บ
เออบีบัสพังซะแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ
ดังนั้นสรุปได้ว่านะคะการหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้เกิดอะไรบ้างคะนักเรียน ค่ะทำให้เกิดกลางวันกลางคืนใช่ไหมคะ นะคะหลังจากนั้นก็คือมีการกำหนดทิศตามมานั่นเองนะคะ และ ที่สำคัญคือทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆนะคะ ในโลกนี้นั่นเองนะคะ คุณครูคิดว่านะคะนักเรียนนั้นมีความรู้เพียงพอที่จะทำใบงานแล้วนะคะขอนักเรียนนั้นมีความสุขกับการทำใบงานนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะใน เดือนการสอนในเดือนถัดไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะนักเรียน